ที่ห้องประชุมสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือเพื่อเตรียมจัดการประกวดควายสวยงาม ประจำปี 2565 เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี กระตุ้นให้เกษตรกรและผู้ที่สนใจเลี้ยงควายเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานตำนานวิถีคนวิถีควาย มรดกไทย มรดกโลก ให้อยู่คู่สังคมไทยอย่างยั่งยืน โดยมีนายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นายสุมนชาติแสงปัญญา ปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี สมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย เครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงควายในจังหวัดอุดรธานี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะ ที่ประชุมได้หารือเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการการจัดงาน การเตรียมกิจกรรมการประกวดควายสวยงาม โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ประเพณีอัตลักษณ์พื้นถิ่นอีสาน วิถีคน วิถีควาย มรดกไทย มรดกโลก ประจำปี 2565 อาทิ การแสดงนิทรรศการสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์จากชุมชนในจังหวัดอุดรธานี ประเภทการประกวดควายสวยงาม งบประมาณในการจัดงาน พื้นที่การจัดงาน และวันเวลาของการจัดงานค่ะ เบื้องต้นนะคะกำหนดการจัดประกวดควายสวยงามออกเป็น 9 รุ่นค่ะ พื้นที่จัดงานณพื้นที่สาธารณประโยชน์ทุ่งโป่งวัว ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งฝน ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ
เจ้ายิ่งใหญ่ค่ะ เป็นภาพที่สุดแสนมีความสุขเลยนะคะ
ยิ่งใหญ่เป็นลูกตัวไหนครับ
ยิ่งใหญ่เป็นลูก